แพรอยากให้ลูกค้าเปิดใจก่อนที่จะฟังสิ่งที่แพรจะพูดต่อไปนี้ เพราะว่าถ้าลูกค้าไม่เปิดใจนะคะ ลูกค้าปิดคลิปไปก่อนได้เลยค่ะ กดข้ามไปก็ได้ค่ะ กว้างไม่จุกจิกแล้วก็ประหยัด3สิ่งนี้คือสิ่งที่คุ้มค่าและบ่งบอกความเป็นรุ่นเขาที่สุดรุ่นอะไร เดี๋ยวแพรจะพาไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆใน YouTube นะคะ แพรวนะคะเป็นเซลล์ Suzuki APY นะคะเป็นเซลล์ขายรถ Suzuki ทุกรุ่นนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อรถกับเซลล์แพรวได้นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะคะ มาค่ะ รุ่นที่แพรว บอกไว้ว่าจะพามาดูความคุ้มค่ากว้าง ไม่จุกจิก แล้วก็ประหยัดรุ่นอะไร ตืด ไม่ใช่จ้า นี่เลยนะคะตืด Suzuki Ciaz นั่นเองนะคะ นี่ด้านหลังของแพรวเลย กว้างลูกค้าดูจากตัวแพรวกว้างมากดูค่ะ กว้างแบบ กว้างสุดๆไปเลยนะคะ ความกว้างได้เปรียบยังไงนะคะ ความกว้างเนี่ยหนึ่งคือคนขับขับแล้วไม่อึดอัดผู้โดยสารก็บอกเลยว่านั่งแล้วไม่อึดอัด แล้วก็ด้วย body ที่เขากว้างใช่ไหมคะการทรงตัวในการขับบนถนนเนี่ย บอกเลยว่า ไม่แพ้ไม่น้อยหน้าเลยจริงๆนะเพราะด้วยความที่เขาค่อนข้างจะ body กว้างใช่ไหม ดังนั้นการขับขี่บนถนนเนี่ยเขาเอาตัวรอดได้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยขับไปรู้สึกล้อขับผ่านแล้วว่าเออจะโคลงเคลงนะคะรับประกันนะคะ ไม่โคลงเคลงนะคะ น้องเขากว้างขนาดนี้จะเอาอะไรมาโคลงเคลงคะลูกค้าค่ะแต่ เขาไม่ใช่เครื่องเทอร์โบแค่นั้นเอง แต่ดีตรงที่ไม่จุกจิกคำว่าไม่เทอร์โบคือมันไม่ได้แรงแบบลูกค้าจะเน้นจะซิ่งจะเฟียสฟาสมันไม่ใช่ แต่ถ้าลูกค้าเน้นใช้งานจริงๆ ขับขี่แบบว่า ไปทำงานหรือทำธุระขับไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยอยู่ขับได้เรื่อยๆเลยค่ะ เขาสามารถอยู่บนเส้นทางเกาะติดเส้นถนนได้เอาง่ายๆดีกว่านะคะ ไม่มีปัญหาในการขับขี่แน่นอน แล้วก็ไม่จุกจิกที่แพรบอกว่าไม่จุกจิกคืออะไร เขาไม่ได้มีฟังก์ชัน option อะไรที่มันแบบเฮ้ยเยอะแล้วก็วุ่นวาย มันไม่ได้ไฟฟ้าที่มันแบบทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้ายิ่ง option เยอะปัญหาหลังๆมันก็ตามมา รุ่นนี้เหมาะกับคนที่มองถึงความคุ้มค่าแล้วก็การใช้งานแล้วก็ไม่จุกจิกประหยัดเนี่ยประหยัดหลายอย่างมากลูกค้า แต่เดี๋ยวเขาจะพูดให้ฟังมาดูความกว้างก่อนเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาดูความประหยัดนะคะ ที่แพรจะบอกโอเซ ความกว้างค่ะที่แพรบอกเลยนะคะ ด้วย body รถที่กว้างแล้วก็โปร่งมากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ นี่จะพามาดูภายในที่แพรบอกว่ามันกว้างจริงๆ แพรจะนั่งอยู่ฝั่งคนขับนะลูกค้าดูสิ อันนี้นั่งแบบสบายๆเลย legroom เอย headroom เอยไม่ติดนะคะ แต่เฮ้ยอย่างเงี้ยแพรก็เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งไม่ถึงไง อย่างนี้นะคะสำหรับผู้หญิงตัวแบบว่าไม่สูงมากนะคะ หรือว่าคุณผู้ชายที่ตัวสูงนะก็สามารถขับได้ไม่มีปัญหาเลยด้วยที่เขาออกแบบมาค่อนข้างจะสูงเลยนะ คนที่ผู้หญิงผู้ชายนะหรือว่าคนสูงวัยสูงอายุนะคะ ขับได้ไม่มีปัญหาบอกเลยว่าได้ทุกวัยจริงทุกเพศจริง ๆ ตอบโจทย์ทุก body และสรีระของลูกค้านี่เลย โอ้โห ชิดขนาดนี้นะคะ บอกเลยกว้างมากๆ นี่ราคาไม่ติดนะ legroom ก็ไม่ headroom ก็ไม่ติดนะคะ บอกเลยแล้วด้านหลังล่ะ มาดูสิ่งที่เพชรบอกว่าโอ้โห ปลาบปลื้มปริ่มมากแบบว่ากว้างจนแบบ กว้างจริงๆอ่ะกว้างแบบ เนี่ยอันนี้เบาะนั่งนะปกติอ่ะก็คือเราต้องงออย่างงี้ใช่ป่ะเราก็จะแบบเฮ้ยปวดขาก็จะไป นู่นไปนี่ตัวนี่จ้านั่งอย่างนี้ไปเลย นั่งเล่นโทรศัพท์แชทเหยียดขาได้แบบโอ้โหสบายสุดๆไปเลยนะคะหรือว่าแบบว่า feel ครอบครัวเอ้ยเราจะแบบเฮ้ยนั่งเล่นเห็นไหมมันกว้างแบบ กว้างมากอ่ะกว้างแบบ แพลนั่งเล่นแบบเหยียดแข้งเหยียดขาได้แบบเต็มที่มากพื้นที่แบบ กว้างจุใจ มากๆเนี่ยแหละคือข้อดีที่เป็นรถอีโคคาร์ที่แบบพื้นที่มันจุ ทั้งแบบคนนั่งคนขับทุกคนมัน happy มากหรือครอบครัวไม่มีปัญหาเพราะว่า หลายๆคนที่มองเป็นรถเก๋งอาจจะมองว่ามันแคบไปเล็กไปแล้วก็อาจบางคนจะรู้สึก body อาจจะใหญ่นิดนึงอาจจะนั่งแล้วอึดอัดหรือเปล่าแพรบอกเลยว่า Suzuki Ciaz จะตอบโจทย์ ที่สุดๆไปเลยนะคะ นี่และอีกหนึ่งสิ่งแพรเชื่อว่าหลายๆคนที่แบบเป็นนักแบบ นักแบกนักขนนักช็อปนะคะ แบบแพรวเนี่ยจะต้องหนึ่งสิ่งเลยนะคะที่ ต้องดูเลยก็คือพื้นที่เก็บของด้านหลัง นี่จ้า โอ้โหกว้างไปไหนนึกว่าบ้านหลังที่สองนะคะแทบจะเอาของไว้ในรถได้เลยนะจ๊ะนี่บอกเลยกว้างแบบ เดี๋ยวแพรเข้าไปให้ดูดีกว่าเดี๋ยวลูกค้าไม่เห็นภาพเฮ้ยเข้าได้จริงหรือเปล่านะคะลูกค้าเอาตรงๆอ่ะยังไงก่อนเข้าได้ขนาดเนี้ยกว้างปะล่ะเนี่ยคือเหยียดคงเหยียดขานี่ขาไม่งอเลยนะเนี่ยคือเข้าไปนั่งได้ขนาดเนี้ยคือความกว้างอ่ะกว้างจริงๆแล้วเดี๋ยวแพรวอันเนี้ยคือแพรวก็ตัว ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะ <laughs> อุ้ย เนี่ยมันกว้างจริงๆแบบนั่งได้อ่ะก็คือเป็นที่กว้างเห็นไหมอะไรที่ไม่จริงคะแพรพูดว่ามันกว้างกว้างไหมล่ะเราลงก่อนสักครู่นะคะกว้างแล้วนี่อ่ะมาดูแบบเก็บของแต่ปกติจะเก็บของอย่างเงี้ยคือสุดแล้วอันนี้จ้ะบอกเลยแทบจะหัวทิ่มไปเก็บของ เพราะว่า มันแบบ ดูสิ ข้างในเนี่ยลูกค้าดูจาก น้องม่อนหรือก็สิหรือเปล่าไม่รู้ว่าหันหลังแล้วกันนะคะลูกค้าดูตัวน้องม่อนที่ชิดนี่คือขอบตัว ที่เก็บสัมภาระคือแบบโอ้โหอะจะเอาอะไรมาขนอะไรก็คือขนเก่งสุด จะเอา ผู้หญิงต่างๆที่แบบว่านักช็อปนะคะหรือว่าคุณผู้ชายที่ ไปทำงานหรือว่านักกิจกรรมจะมาเอาของไว้ไปเถอะจ้า ขนกันให้จุใจกันไปเลยค่ะ แล้วก็พูดถึงความและพื้นที่ที่กว้างใช่ไหมไม่จุกจิกก็คือเขาไม่ได้ฟังก์ชันที่เยอะอย่างนี้แพรแจ้งไปตอนแรกใช่ปะไม่ได้มีไฟฟ้าที่ แบบว่า จะมีปัญหาหรือรั่วอะไรเงี้ยมันเหมาะกันใช้งานเนาะแล้วความประหยัดที่แพรบอกว่าประหยัดถึง20กิโลลิตรนะคะแล้วก็เนี่ยประหยัดมากๆเพราะเครื่องมัน 1.2 มันเครื่อง 1,200 ใช่ไหมแล้วไม่ใช่เทอร์โบมันก็ประหยัดด้วยแล้วก็สำหรับคนที่ประหยัดเข้าไปอีกด้วย body ที่ใหญ่ ลูกค้าเขาสามารถไปติดตั้งแก๊ส LPG ซึ่งเพิ่มความประหยัดไปอีกนะคะความประหยัดแล้วติดตั้งแล้วลูกค้าจะบอกว่าแล้วมันจะมีพื้นที่ใช้สอยเหรอคุณแพรคือติดแก๊สถังเข้าไปมันก็จะลดเนื้อที่ลูกค้ากว้างขนาดเนี้ยคือถัง LPG มันจะใหญ่ขนาดไหนมันก็คือมันก็วางได้ลูกค้าก็ยังสามารถแบบว่าขนของเก็บสัมภาระได้ไม่มีแบบว่า ไม่ได้ลดแบบพื้นที่อะไรเยอะแยะไม่ได้กินพื้นที่ในการเก็บสัมภาระอะไรเยอะแยะเลยนะคะนี่บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ สำหรับใครที่แบบว่ามองหารถนะคะ อีโคคาร์ที่คุ้มค่าไม่จุกจิกแล้วก็สุดแสนจะประหยัดดีไซน์ก็ดีนะคะ ตอนนี้นะคะที่แพรพูดมาทั้งหมดนั้นนะคะแพรจะขายของแล้วค่ะโชว์รูมแพรนะคะมีพร้อมส่งด้วยกันถึง2รุ่นนะคะลูกค้าค่ะเป็นรุ่นเกียร์ออโต้ GL นะคะราคาเพียงเท่าไหร่คะ 564,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ และโปรโมชั่นแบบสุดๆกันไปเลยเอาไปขับก่อนค่ะค่อยผ่อนกับแพรวทีหลังนะคะผ่อนเพียงเดือนละ 7,800 กว่าบาทเท่านั้นลูกค้าหรือว่าเอาไปเลยจ้าตัวท็อปคันนี้ฟังก์ชันจัดเต็มไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะทั้งล้อมงล้อแม็กชุดตรงชุดแต่งอะไรอย่างนี้ดีไซน์สวยงามฮารุฮาราแบบนี้ตัวท็อปคันนี้นะคะรุ่น RS มีคันเดียวราคาเพียง 678,000 บาทเอาไปเลยส่วนลดแบบว่าไม่ต้องต่อแล้วนะคำเดียวสั้นๆเอาไปเลย 100,000 บาทมีคันเดียวนะคะคันนี้คันเดียวเลยคันนี้เป็นรถโชว์นะแต่บอกเลยว่าลูกค้า เอาตรงๆกริปกริปกริปพูดทันนี้ว่ากริปมากใครที่สนใจนะคะสามารถ ทักไลน์มาหาแพรวนะคะหรือว่า member เนี่ยขึ้นไลน์เลยนะคะแต่ถ้าแบบว่าไม่ทันใจนะคะก็โทรมาได้เลยนะคะ 0917657786 นะคะแพรวเป็นเซลล์นะคะสามารถซื้อรถกับแพรวได้นะคะแพรวมี บริการนะคะ <laughs> ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลยนะคะโทรมาหรือทักไลน์มาก็ได้โทรหาแพรได้ตั้งแต่8โมงเช้าถึง5ทุ่มนะคะหรือว่าอยากสอบถามปัญหาต่างๆหรือว่าอยากทราบข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมก็ทักมาพูดคุยกันนะคะสำหรับรายนี้ไปแล้วอย่าลืมมาซื้อรถกับแพรนะคะลูกค้าสวัสดีค่ะ สำหรับคันนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยค่ะราคาเพียง 564,000 บาทเท่านั้นนะโปรโมชั่นฟรีดาวน์ไปเลยค่ะผ่อนเพียงเดือนละ 7,818 บาทเท่านั้นค่ะอะไรที่พิเศษเข้ามาคันนี้เหมาะกับการใช้งานแบบเบสิกคือคุ้มค่าการใช้มาดูค่ะคันนี้ขาวจริงๆอ่ะ GL อ่ะไม่มีหน้าจอนะจ๊ะถ้าเป็นโฉมเดิมแต่คันนี้ค่ะเขาทำหน้าจอมาให้ไม่ต้องไปติดตั้งหน้าจอแล้วนะคะมีหน้าจอมาให้เลยจ้ะนี่ แต่ถ้าเป็นตัวเดิม GL ตัวเดิมเนี่ยต้องมาติดตั้งหน้าจอเองนะจ๊ะบอกเลยคันนี้ก็คือราคา 564,000 บาทคือพร้อมใช้งานถ้าเน้นแค่แบบใช้งานปกติมองถึงความคุ้มค่าความประหยัดแล้วก็ดูแลง่ายเอาไปเลยค่ะนี่มีหน้าจอมาให้นะคะมีกล้องมองหลังมาให้นะคะไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยจะถอยหลังจะชนจะอะไรดูจากหน้าจอได้เลยนะคะ นี่พื้นที่ด้านหลังก็ โอ้โหกว้างขวางโปร่งสบายมากนะคะ นี่กว้างมากๆค่ะเป็นเบาะผ้านั่งนิ่มๆสบายๆกันไปนะคะสำหรับคนที่แบบว่าชอบแบบว่าเบาะนิ่มๆอะไรอย่างนี้ นี่ค่ะเป็นเบาะ นี่เลยเบาะผ้าลายสีเรียบๆสีดำแบบนี้นะคะ กว้างไม่ไหว นะคะ รุ่นนี้ขายดีมากฟรีดาวน์ด้วยผ่อนเพียงเดือนละ 7,818 บาทเท่านั้นนะคะ เอาไปขับก่อนค่อยผ่อนนะจ๊ะสำหรับคันนี้รุ่นที่ขายดีแล้วก็มีอีกหนึ่งรุ่นสำหรับคนที่ต้องการฟังก์ชันที่ครบ แบบจัดเต็มไม่ต้องทำอะไรเลยคือซูซูกิคิดมาให้แล้วตามมาค่ะสำหรับรุ่นนี้เลยเป็นรุ่นท็อปความแตกต่างขึ้นมาจากตัวเมื่อกี้ยังไงบ้าง ไหนลูกค้าลองทายกันดูซิตอกติ๊กตอกนี่เลยค่ะเขามีล้อแม็กมาให้เลยนะคะเดิมๆจากซูซูกิเลยนะคะเป็นขอบ16นะคะเป็นยางขอบ16นี่นะคะ นี่แบบนี้นะคะเป็นแบบว่าล้อแม็กมาให้นะคะแล้วก็เพิ่มความฮารุฮาราฮารุฮาราด้วยชุดแต่งรอบคัน เลยนี่จ้าแล้วก็มีโครเมียมต่างๆนี่นะคะโครเมียมตัดตรงนี้ด้วยนะคะเป็นไฟ LED โปรเจคเตอร์จ๋านี่นะคะ นี่ชุดแต่งรอบคันมาให้เลยคือชุดสเกิร์ตที่เขาให้มาเขาคิดมาแล้วว่า คือหลาย ๆ ครั้งที่ขับรถเก๋งหรือว่าติดชุดแต่งอะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบเราขึ้นเนินอะไรใช่ไหมจะขูดแต่เนี้ยเขาดีไซน์มาดูสิติดชุดแต่งไปแล้วนะคะ ตัวพื้นที่กับตัวชุดแต่งก็คือยังมีพื้นที่ว่างอยู่นะคะ แล้วทำให้ดูเต็มฟังก์ชันครบนี่ แล้วก็ที่เปิดประตูจ้าโครเมียมนะจ้านี่ แล้วนี่ที่เปิดแบบ keyless ไม่ต้องแบบเฮ้ยกุญแจกุญแจอยู่ไหนที่ในกระเป๋าก็คือเปิดประตูได้นะคะ แต่ต้องอยู่ใกล้ๆแบบนี้นะคะ สามารถเปิดได้เลยนะคะ นี่เลยความแตกต่าง และอีกหนึ่งสิ่งแพรเชื่อว่านะคะแพรเชื่อว่าผู้โดยสารนะคะต้องชอบแก๊งเพื่อนแก๊งเตอร์แก๊งครอบครัวนี่ปลาบปลื้มมาก นี่เลยจ้ะ แอร์นี่จ้าแอร์ด้านหลังนะคะ หมดปัญหาว่าแบบเฮ้ยนั่งอยู่ เธอร้อนหน้าเต่าเปลี่ยนแล้วเนี่ย ปรับแอร์ฉันซิแบบนี้ต้องแบบอย่างงี้เฮ้ยปรับแอร์ให้หน่อยปรับแอร์ให้หน่อยเธอฉันร้อนอะไรอย่างงี้นะคะคันนี้จ้ารุ่นท็อปมีแอร์มาให้เลย ปรับไปเลยจ้ะอยากฉ่ำขนาดไหนนะคะ ลูกค้าปรับแอร์ปรับแอร์เองได้เลยนะคะนี่ไม่ต้องง้อแบบเฮ้ยเธอปรับแอร์ฉันเซอะไรอย่างนี้นะคะ หมดปัญหาเรื่องนี้แล้วบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวที่ซูซูกิเขาทำเบาะหนังมาให้จ้า นี่จ้ะไม่ต้องทำอะไรเลยรุ่นท็อปตัวนี้นะคะ เบาะหนังสวยๆงามๆแบบนี้ไปเลยนะคะ เบาะหนังสีดำแบบนี้ดูแบบสวยงามไม่ต้องทำอะไรเลย รับรถไปขับเลยจ้า ฟังก์ชันครบแล้วไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วบอกเลยคันนี้รุ่นท็อป มีคันเดียวด้วยทางโชว์รูม และโปรโมชั่นบอกเลยว่า จุกจุกจุกเอาไปเลยค่ะ 100,000 บาทสำหรับส่วนลดของคันนี้สีขาวแบบนี้นะคะ มีคันเดียวเท่านั้นนะคะนี่ สปอยเลอร์ต่างๆนะคะ นี่มีไฟเบรกตรงนี้ด้วยที่โครเมียมนี่ ชุดแต่งเอ่ยแล้วที่สำคัญมีปัญหาไหมแบบเฮ้ยถอยหลังดูจากกล้องแต่เรากะระยะไม่ถูก เขาทำเซ็นเซอร์มาเลยจ้า4จุดแบบนี้นะคะเฮ้ยจะชนแล้วดังตืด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 ก็คือเซ็นเซอร์นะคะลูกค้าไม่ใช่อะไรนะเขาจะมีเซ็นเซอร์มาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ดังนั้นหมดกังวลเลยในการแบบถอยลงถอยหลังต่างๆนะคะ นี่จัดเต็มทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับตัวนี้เป็นความแตกต่างจากรุ่น GL นะ ใครที่อยากได้ฟังก์ชันที่ครบ แล้วก็ มีงบขึ้นมาหน่อยแล้วไม่อยากทำอะไรเลยแพบเชียร์เป็นตัวนี้ แต่ใครรู้สึกว่าอยากในรถใช้งานความคุ้มค่าก็จัดรุ่นที่ขายดีไปเลย GL ก็คุ้มเหมือนกันนะคะ เอาไปเลยฟรีดาวน์จ้าค่ะ ดังนั้นค่ะแพรอยากให้คนไทยเปิดใจนะคะ ให้กับน้อง Suzuki Ciaz นะคะ บอกเลยว่าลูกค้าผ่อนน้อย สมฐานะไม่เป็นภาระลูกค้าแน่นอนยิ่งใช้ ยิ่งคุ้มค่า เปิดใจรับน้องไปดูแลสักคันนะคะ อย่าลืมเหมือนเดิมโทรมาเบอร์แพรวนะคะ 0917657786 นะคะ รับน้องไปดูแลเด้อค่ะ บอกเลยว่า คุ้มค่าและลูกค้าจะต้องหลงรักเขาแน่นอนค่ะ